สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ มา สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ กับบรรยากาศเขียวๆ มา วันนี้สีเขียวมาเลยนะครับ เสียวเขียวธรรมชาตินะครับ เสียงเขียวนี้ทำให้เรารู้สึกอะไรครับ ใจมันเบาๆ ใจสบาย ใจเป็นสุขใช่ไหม เวลาเราเห็นต้นไม้ เห็นดอกไม้นะครับ เห็นสีเขียวต่างๆ นี่ก็ช่วยอะไรครับ ช่วยทำให้เราปล่อยวางได้ไหม อ่า นะครับ วันนี้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ยามเช้าๆนะครับ วันที่มีโอกาสดีๆที่เราได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของเรื่องของการปล่อยวางนะครับ ความผิดหวังให้เร็ว ไหนมีใครเคยผิดหวังบ้างนะครับ ไม่สมหวังบ้างนะครับ เจ็บปวดบ้าง เศร้าบ้าง ทุกข์บ้าง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม เอ่อ อันนี้เราก็เป็นมนุษย์เนาะ เราหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับ ผิดหวัง สมหวังใช่ไหม อ่า มีทุกข์ มีสุขเนี่ย มันจะมีอะไรที่มันอยู่ตรงข้ามกันเสมอเลยใช่ไหม เดี๋ยวมาดูว่าเราปล่อยวางความผิดหวังให้เร็วแล้วเนี่ย เราชีวิตเราเนี่ยเข้าใกล้ความสำเร็จได้ กว่าเดิมหรือเปล่า เออ ได้ดีกว่าเดิมมะนะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ พิมพ์เก้าบอกชื่อเล่นบอกจังหวัด หรือว่าบอกประเทศที่รับสัญญาณนะครับ แจ้งครูเข้ามานิดหนึ่งว่าสัญญาณโอไม่โอ ได้ยินเสียงครูชัดเจนหรือเปล่า ใครที่ได้ยินเสียงครูชัดเจนนะครับ ก็พิมพ์บอกครูเข้ามาด้วย ภาพชัดเสียงชัดก็บอกมาด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ช่วยกันส่งพลังงานบวกๆกันเข้ามานะครับ คนละเก้าประโยคเก้าพลังงานใครส่งมาครบเก้าประโยคเก้าพลังงานแล้วก็ให้พิมพ์เลขเก้ารัวๆนะครับ ใครยังไม่คันมือนะครับ ลองเอามือขึ้นมาแล้วก็ลองจูนนะครับ จูนเกาตัวเองนะครับ สั่งจิตตัวเองนิดนึงว่า คันมือแล้วเงินเข้าใช่ไหมคันมือแล้วมีเรื่องราวดีๆในเข้ามาในชีวิตคันมือแล้วมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเมื่อไม่ได้สิ่งหนึ่ง ย่อมมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาทดแทนเสมอนะครับสวัสดีคุณนงลักษณ์นะครับมาวันนี้คุณนงลักษณ์มาคนแรกเลยคุณติ๊กนะครับมาจับไม้ต่อจะมามาคนที่สองเลยนะครับสวัสดีคุณเตือนใจด้วยนะครับอ่าคุณสั้นๆคุณเตือนใจพิมพ์เตือนมาแล้วค่ะจากหนูชื่อเตือนนะครับครูขาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แอล เอ ใช่ปะ Los Angeles ใช่ไหม <laughs> คุณเตือนใจนะครับส่งพลังงานที่หนึ่งเข้ามารวดเร็วมากนะครับฉันเป็นคนโชคดีคนโชคดีอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คนคนนั้นเป็นใครครับก็คือเป็นเป็นเราใช่ไหมอ่าหรือว่าเป็นครอบครัวเรา คนรอบตัวเรานั่นเองนะครับอ่า คุณองลักษณ์นะครับส่งพลังงานที่หนึ่งเข้ามาฉันรักตัวเองวันนี้คุณรักตัวเองหรือยังนะคนไหนที่รักตัวเองไปแล้วก็สารภาพเข้ามานิดนึงนะครับเวลารักตัวเองนี้เป็นไงครับทำให้ตัวเองผิดหวังนานไหม นะครับช่วยกันตอบสินะครับเวลาที่เรารักตัวเองเป็นเนี่ยเราชอบทำร้ายตัวเราไหม ชอบทำให้ตัวเองผิดหวังนานๆไหม ชอบทำให้ตัวเองโกรธนานหรือเปล่า ชอบทำให้ตัวเองงอนนานหรือเปล่างอนได้นะเดี๋ยวนานนะงอนพอแบบหอมปากหอมคอแบบพอนิดนิดนิดนึงใช่ไหมหรือไม่งอนได้เลยนี่ยิ่งดีเลยบางครูขา หนูต้องงอนด้วยเหรอคะหนูไม่เคยงอนมาก่อนไหนใครไม่เคยงอน ใครไม่เคยงอนเลยบางคนมาครูขาหนูงอนลูกค่ะจะมาเอางอนลูกเลยเหรอนะครับงอนหลานค่ะนะครับโอ้ งอนคนข้างๆตัวค่ะตอนนี้เลยนะครับอ้อจะมามีใครแบบขี้งอนบ้างอย่าไปงอนเลยนะครับงอนได้เล็กๆน้อยๆนะครับอย่าแบบโอ้โหนะอย่าไปแบบโอ้ยงอนข้ามวันข้ามคืนไม่ยอมคุยกันเลยนะครับแบบนี้เป็นไงเก็บความทุกข์ไว้ในใจใช่ไหมแบบนี้รักตัวเองมะไม่ได้รักตัวเองนะ ชอบทำให้ตัวเองผิดหวังใช่ไหมชอบทำให้ตัวเองโกรธชอบทำให้ตัวเองงอนใช่ไหมชอบบ่นอะไรเงี้ยใช่ไหมใครในลูกศิษย์ครูชอบบ่นใช่ไหม คนไหนที่ชอบบ่นบ้างคนมาครูขา หนูก็บ่นทุกวันนั่นแหละนะครับบ่นอะไรล่ะนะครับบ่นเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเอ้ย เริ่มเริ่มได้แล้วนะถ้าบ่นเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยบางคนบอกครูขาหนูต้องบ่นตัวเองแล้วจะมาบ่นเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วบ่นยังไงคะเนี่ยไงมาอ่านประโยคพลังงานบวกๆที่เพื่อนๆคุณเนี่ยเหล่านางฟ้าเทวดาส่งกันเข้ามาเนี่ยคนละเก้าประโยคเนี่ยอ่านเสียงดังๆไปเลยบ่นเสียงดังๆไปเลยให้มันคุ้นที่ปากนะครับมาดูซิว่าเราบ่นแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยเราจะปล่อยวางความทุกข์ได้เร็วมะเราจะปล่อยวางความผิดหวังได้เร็วมะเข้าใกล้ความสำเร็จได้เร็วหรือเปล่า อ่ะระหว่างที่รอพวกเราส่งพลังงานบวกๆเข้ามานะครับครูขออนุญาตอ่านประโยคพลังงานบวกๆเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของการปล่อยวางเนาะปล่อยวางความผิดหวังแล้วเราจะเข้าใกล้ความสำเร็จได้จริงหรือเปล่าปล่อยวางความผิดหวังแล้วเราจะเข้าใกล้ความโชคดีได้มานะครับเอ่อ ขนลุกนะแค่พูดแค่นี้ก็ยังขนลุกเลยนะครับมีอะไรที่ขนไม่ลุกบ้างไหมครูจอห์นนี่บางคนแอบถามในใจนะครับ คุณสมบูรณ์นะครับพลังงานที่หนึ่งฉันรักตัวเองแล้วนะครับคุณจิตตรัตน์พลังงานที่สี่ฉันภูมิใจในตัวเองเวลาเราพูดว่าเราภูมิใจในตัวเองเนี่ยหรือว่าเรารู้สึกภูมิใจในตัวเองนี่เป็นไงครับ จะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจไหมกล้าที่จะคิดกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะลงมือทำไม่มัวแต่แบบรอถามว่าเฮ้ยฉันควรทำได้ไหมฉันควรทำอะไรยังไงดีนะครับมัวแต่รอให้คนอื่นมาช่วยตัดสินใจเป็นไงแสดงว่าเราไม่ภูมิใจในตัวเองเลยแต่ถ้าเรามีความภูมิใจในตัวเองเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเออกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าตัดสินใจอะไรที่มันถูกต้องอะไรที่เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันดีนะครับมันดีงามอ่ะแล้วจะนำพาชีวิตเราเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยก็ตัดสินใจคิดตัดสินใจพูดตัดสินใจลงมือทำแล้วก็พิสูจน์ตัวเองแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปพิสูจน์ให้ใครได้รู้หรอกพิสูจน์ตัวเองนี่แหละดูว่าเราทำได้หรือเปล่าเราทำเต็มที่แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะครับมันจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมหรือได้มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับอันนั้นก็อยู่ที่สุดท้ายปลายทางนะครับเรามีหน้าที่อะไรครับ มั่นใจภูมิใจแล้วก็ลงมือทำตอนนี้เดี๋ยวนี้แล้วก็วินาทีนี้แค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมวันนี้หลายคนส่งพลังงานบวกๆกันเข้ามาอ๋อวันนี้คุณบีก็มาด้วยเนาะคุณบีบีนะครับไม่เจอกันนานเลยสบายดีไหมครับอ่ะนะครับ บางคนแบบแอบส่องค่ะครูขาวันนี้หนูไม่ได้มาพิมพ์ค่ะเพราะหนูกำลังต้องไปทำงานนะคะขออนุญาตแอบส่อง Coach Johnny นิดนึงนะคะเวลาว่างๆหนูก็จะมาแอบส่องครูค่ะถ้าวันไหนว่างๆหนูก็มาแอบส่องใช่ไหม <laughs> ครูต้องบอกนิดนึงเรื่องของจิตเนี่ย มันเหมือนกับการจิตกับกายนี่มันของคู่กันใช่ไหมครูเคยบอกพวกเราไปแล้วนะครับเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยสมมติคุณออกกำลังกายไปแล้วสามวันอย่างเงี้ยนะครับสามวันต่อสัปดาห์สามวันต่อสัปดาห์ทำแบบเนี้ยสม่ำเสมอไปหกเดือน นะครับหกเดือนคุณว่าโอเคไหมเนี่ยเขาเรียกว่าทำสม่ำเสมอจนร่างกายของคุณก็จะเริ่มแบบปรับตัวเริ่มแบบเฮ้ยจากที่เมื่อก่อนแค่เดินไปรดน้ำต้นไม้เนี่ยตอนเช้าเนี่ยแค่ สองสาม รอบเนี่ยก็เริ่มหอบเริ่มเหนื่อยแล้วแต่หลังจากออกกำลังกายสามวันต่อสัปดาห์เนี่ยหกเดือนต่อเนื่องเนี่ยนะครับจากเดือนเป็นเดือนจากเดือนเป็นเดือนจนครบหกเดือนเนี่ยรู้สึกว่าไปรดน้ำต้นไม้เนี่ยไม่หอบเหมือนแต่ก่อนแล้วนี่เป็นไงครับดีไหมนี่เขาเรียกว่าทำสม่ำเสมอแต่พอครบหกเดือนแล้วคุณไม่ออกกำลังกายอีกเลยครับ นะครับไม่ออกกำลังกายอีกเลยนะครับผ่านไปห้าปีนะครับคุณคิดว่าการที่คุณไปรดน้ำเนี่ยจากที่คุณนะครับออกกำลังกายมาหกเดือนเนี่ยพอเวลาไปรดน้ำหน้าบ้านมันหอบน้อยลงคือมันเหนื่อยน้อยลงอ่ะมันรู้สึกมันมันยังแข็งแรงมันแข็งแรงกว่าเดิมอ่ะนะครับแล้วพอคุณไม่ออกกำลังกายไปอีกเลยสามปีคุณคิดว่ากำลังกายของคุณเนี่ยมันจะยังอยู่ไหม ไม่มันก็เสื่อมไปตามอายุนั่นแหละเพราะคุณไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยทำให้มันชะลอเลยหรือไม่ช่วยทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับจิตของคุณก็เหมือนกันนะครับบางคนแบบครูขาหนูมาดูครูตอนที่หนูว่างๆอ่ะจะมาเออช่วงที่หนูทุกข์อะล่ะคะเฮ้ยอย่ามาตอนทุกข์ได้ไหม <laughs> มาตอนแบบใจใสๆใจเบาๆแบบสนุกสนานมาเรียนรู้ร่วมกันใช่ไหมเออบางคนฝึกไปสามเดือนใช่ไหมเออฝึกเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งครบสามเดือนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเฟรชแล้วนะครับแล้วก็ไปใช้ชีวิตบนโลกกว้างใช่ไหมพอใช้ชีวิตในโลกกว้างแล้วถ้าสามารถนำสิ่งที่ครูแนะนำไปเนี่ยไปปรับใช้ได้เนี่ยแล้วไปต่อได้เนี่ยโอเคเลยแสดงว่าใจของคุณนี้เสถียรแล้ว state ดีมากๆแล้วใช่ไหมเออแต่ถ้าคุณแบบดูบ้างไม่ดูบ้างใช่ไหมฝึกบ้างไม่ฝึกบ้างนะครับเป็นไงใจของคุณมันก็ไม่อะไรครับไม่แข็งแรงจะมาจริงๆใจมันฝึกได้ทุกคนเนี่ยครูยังต้องฝึกอีกเยอะอะเพราะครูฝึกแล้วบรรลุไปแล้วเนี่ยครูคงไม่มานั่งที่นี่จะมาหลายคนบอกครูขาครูบรรลุหรือยังครับมาถ้าจะบรรลุฉันคงไม่มานั่งที่นี่หรอกจะมาไปแล้วจะมา <laughs> ไปไหนก็ครูขาไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่าคุณวาสนานะครับบอกว่าภาพชัดเสียงชัดค่ะนะครับเอ๊ะนะครับอินเทอร์เน็ตยังได้อยู่ใช่ไหมนะครับ <laughs> เมื่อกี้ตกใจมากเลยนะครับเดี๋ยวนะยังอยู่ไหมนะครับถ้าภาพสัญญาณยังอยู่เนี่ยพิมพ์เลขเจ็ดให้ครูเห็นหน่อยนะครับเพราะเมื่อกี้นี้แบบครูเห็นภาพหน้าจอดำไปแล้วนะครับแต่น่าจะได้อยู่นะครับอ่ะนะครับน่าจะได้อยู่นะถ้าภาพครูยังอยู่ก็พิมพ์เลขเจ็ดนิดนึงนะครับตอนนี้รอให้พวกเราส่งพลังงานบวกๆคนละเก้าประโยคกันเข้ามานะครับใครส่งมาครบเก้าประโยคเราก็พิมพ์เก้ารัวๆเนาะคนไหนยังไม่คันมือลองฝึกเอามือขึ้นมาแล้วก็เกาเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของการปล่อยวางความผิดหวังให้เร็วนะครับแล้วเข้าใกล้ความสำเร็จนะอ่ะคุณติ๊กช่วยครูพิมพ์เข้ามาบอกว่าพิมพ์เจ็ดแล้วค่ะครูขาแสดงว่าภาพของครูหายไปแป๊บหนึ่งนะครับเป็นรูปแมวสีส้มแล้วกลายเป็นรูปครูขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมโอ้ยังขอบคุณนะคะสัญญาณนะจ๊ะ <laughs> สัญญาณยังใช้ได้อยู่เนาะอ่าพร้อมนะครับหลายคนก็โอเคส่งพลังงานมาครบแล้วอ่ะคุณรุ้งนะครับคุณรุ้งเนี่ยพลังงานที่เจ็ดนะครับพิมพ์พลังงานที่เจ็ดเข้ามาฉันสำนึกรู้คุณต่อเงินต่อทองสม่ำเสมอเนี่ยประโยคนี้ครูอยากให้เราลองฝึกพูดบ่อยๆนะฉันสำนึกรู้คุณต่อเงินต่อทองสม่ำเสมอต่อต่อทองสม่ำเสมอนะครับเพราะอะไรเราเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับตอนนี้เงินนี้สำคัญมาอันนี้สำคัญจะมาต้องบอกพวกเราทุกคนบางคนแบบครูขาถ้าเงินไม่สำคัญแสดงว่าอะไรคะหนูสามารถลาออกแล้วหยุดแล้วก็นอนอยู่บ้านโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยแสดงว่าเงินไม่สำคัญใช่ป่ะจะไม่จริงใช่ไหมเงินสำคัญในยุคปัจจุบันนี้เงินสำคัญเพราะว่าเงินเนี่ยเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือว่าบริการที่เราต้องการนั่นเองแล้วในชีวิตประจำวันเราด้วยใช่ไหมเช่นเราต้องการซื้อข้าวเนี่ยเราจะต้องมีเงินจำนวนหนึ่งไปซื้อข้าวมากินใช่ไหมเออใช่ไหมไม่สามารถเอาไข่ไปแลกข้าวได้หรือว่าถ้าเป็นแบบในหมู่บ้านก็อาจจะมีบ้างแบบนี้แบบแลกเปลี่ยนสินค้ากันใช่ไหมแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะเงินเนี่ยเป็นตัวกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเป็นต้องยอมรับว่าเงินสำคัญกับชีวิตเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายอมรับไม่ได้เนี่ยเงินเนี่ยไม่เหนือเราแล้วเราก็ไม่เหนือเงินนะต่างครูอาจจะเคยพูดจูนจิตตอนเช้าว่าเงินกับเงินทองเนี่ยเป็นเพื่อนแท้ มีไมตรีจิตที่ดีต่อกันคำว่าเป็นเพื่อนแท้ต่อกันน่ะคำว่ามีไมตรีจิตที่ดีต่อกันคุณรู้สึกยังไงเวลาคุณพูด เงินทองคือเพื่อนแท้ มีไมตรีจิตที่ดีต่อฉัน เงินทองคือเพื่อนแท้ มีไมตรีจิตที่ดีต่อฉันแสดงว่าอะไรครับเวลาเราจะใช้จ่ายเงินเราก็ต้องรู้สึกเฮ้ยเขาเป็นมิตรเรานะต้องใช้อย่างมีสติใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเวลาเราจ่ายเงินออกไปแล้วเนี่ยเพื่อนแท้ของเรานี้จะจะอยู่ห่างเราไหมก็คงไม่ก็ต้องหาวิธีทางกลับมาหาเราใช่ไหมเพราะมีไมตรีจิตที่เดียวกันนี่ก็คือเป็นประโยคคำพูดโปรแกรมจิตประโยคคำสั่งจิตที่ครูอยากจะแนะนำนะครับให้เราฝึกไปใช้แล้วก็ให้รู้จึกให้รู้สึกแล้วก็พูดบ่อยๆหรือพูดในใจก็ได้นะครับว่าฉันสำนึกรู้คุณต่อเงินต่อทองสม่ำเสมอคำว่าสำนึกรู้คุณเป็นอะไรครับซาบซึ้งขอบคุณใช่ไหมเวลาเรารู้สึกซาบซึ้งขอบคุณมันเหมือนเป็นการแสดงออกถึงความรักความเมตตานะครับต่อเงินที่เป็นตัวกลางนี่แหละนะครับให้เขามาอยู่กับชีวิตเราหรือว่าเขาออกไปนานแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะกลับมาหาเรานะครับถูกไหมเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรารู้สึกดีๆกับเงินนะครับขอบคุณคุณรุ้งนะครับส่งพลังงานที่เจ็ดเข้ามาเนาะทำให้เราตื่นรู้ในวันนี้ว่าเราต้องสำนึกรู้คุณต่อเงินต่อทองสม่ำเสมอนะครับอ่ะพร้อมไหมนะครับ บางคนบอกครูขาหนูพร้อมแต่ตีสี่แล้วนะพร้อมแต่ที่ที่แล้วเราครูไม่เห็นมาไลฟ์เลยจะมาบางคนแอบงอนครูครูบอกว่าถ้าวันไหนครูไม่มาไลฟ์เนี่ยสามารถดูคลิปย้อนหลังครูได้จะมานะครับในช่อง YouTube ก็ได้ในช่องเพจ Facebook ก็ได้ใช่ไหมคะอ่า ไหนๆขอดูหน้าคนที่เดินออกกำลังกายบ้างวิ่งออกกำลังกายบ้างรดน้ำต้นไม้ออกกำลังกายบ้างนะครับเออจับขวดน้ำนะครับมายกขึ้นยกลงนะครับแกว่งมือนะครับมีใครออกกำลังกายบ้างไหมบางคนบอกครูขา หนูอายุเท่านี้หนูต้องออกกำลังกายแล้วใช่ไหม <laughs> ออกกำลังกายตามกำลัง กำลังกายของเรานะครับแรกๆมันอาจจะยากนิดนึงนะครับฝึกสม่ำเสมอเนี่ย มันก็จะไปต่อได้นะครับแหมคุณติ๊กนี่แน่นอนนะครับคุณติ๊กนี่ออกกำลังกายประจำคุณธนิชานี่ออกกำลังกายไหมคะออกกำลังกายค่ะหนูยกกาแฟให้ลูกค้าตลอดตลอดค่ะเพราะร้านหนูขายกาแฟค่ะแบบนี้ก็เรียกว่าออกกำลังกายไหมเนี่ยนะครับ <laughs> นะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูแนะนำนิดเดียวนะครับเรื่องการปล่อยวางเนี่ยความผิดหวังให้เร็วครูต้องบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเราเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราหนีพ้นไหม ความผิดหวังหนีพ้นไหมนะครับ หนีพ้นหรือเปล่าครูค่ะหนูจะหนีให้พ้นหนูต้องบรรลุก่อนบรรลุนิพพานไปเลยใช่ไหมอืมสาธุนะครับ ถ้าคุณเป็นมนุษย์อยู่ตอนเนี้ย คุณจะสำเร็จอย่างเดียวลูกเดียวอย่างเงี้ยได้ไหม คุณจะโชคดีถูกลอตเตอรี่ตลอดตลอดตลอดแบบนี้ได้ไหมนะครับคุณจะโชคดีแบบเงินเข้าแบบตลอดตลอดตลอดทุกวันได้ไหมนะครับก็อาจจะมีบ้างจะมาเออแต่มันก็ต้องมีอะไรครับมันต้องมีความผิดหวังเนี่ยเข้ามาในชีวิตของเราอยู่แล้วนะครับถ้าเรานะครับเข้าใจแล้วเราก็ยอมรับความเป็นจริงหรือว่าธรรมดาของโลกใบนี้ได้เนี่ย เราจะไม่ฝืนโลก เราจะไม่ทำตัวฝืนโลกนะครับ บางคนบอกครูขา ทำไมเมื่อก่อนหนูขายเสื้อได้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ พอหนูไปเทรดนะครับ เทรดหุ้นนะครับ ทำไมมันได้บ้างไม่ได้บ้างไงมันชีวิตมนุษย์ใช่ไหมเออนะครับ ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย เธออย่าไปขวางโลกนะมะ เธอทำตัวเนี่ยให้มันไปตามกระแสนะมะ ใคร ครูถามนิดนึง เวลาคุณพายเรือ คุณเคยพายเรือไหม พายเรือเหรอคะ ผู้ชายพายเรือ <laughs> คุณเคยพายเรือไหมนะครับ พายเรือ หรือว่าว่ายน้ำไหมนะครับ ครูขาถ้าหนูว่ายน้ำหนูว่ายในน้ำนิ่ง คุณเคยไปว่ายน้ำในแม่น้ำไหม หรือว่าพายเรือตรงที่มันเป็นแม่น้ำปะ เวลาคุณพายเรือเนี่ย นะครับ หรือว่าว่ายน้ำเนี่ยนะครับ ไปตามกระแสน้ำนะครับ แม่น้ำไหลไปทางไหนเนี่ย คุณก็พายไปทางนั้นน่ะนะครับ คุณก็ว่ายไปทางนั้นน่ะนะ คุณคิดว่ามันว่ายสบายไหม หรือว่าพายไปได้เร็วไหม เร็ว ก็มันไปตามน้ำนี่ใช่ไหม แต่ถ้าคุณพายไง ทวนขึ้นนะครับ ทวนกระแสน้ำเป็นไง คุณต้องใช้แรงเยอะไหม เหนื่อยเร็วไหม ใช้แรงเยอะ แล้วกว่าจะไปได้แต่ระยะทางเนี่ย โอ้ย มัน มันไกลจังเลย มันยากจังเลยใช่ไหม เออ หรืออะไรครับ ว่ายน้ำทวนกระแสเป็นไง โอ้โห ต้องใช้กำลังเยอะใช่ไหม เป็นไง เจ็บปวด รวดร้าวนะครับ ใช้กำลังสูงกว่า เราลองปล่อยไปตามกระแสนะครับ กระแสของความสุข กระแสของความสำเร็จนะครับ กระแสของชีวิตเนี่ยนะครับ คุณจันนะครับสงขลาบอกว่าพายไม่เป็นค่ะครูขา ต้องหัดพายนะคะ <laughs> นะครับ หัดพาย ครูพายไม่เป็นเนี่ย ครูก็ยังพายได้เลยใช่ไหม เออ นะครับ ไปพายที่ต่างประเทศนี่ครูก็โอ้โหพายแบบ เจ็ดแปด วันเป็นร้อยกิโลได้นะครับ ร้อยกิโลระยะทางอ่ะพาย พายไปถึงที่ไหนก็พักตรงนั้นแหละนะ กางเต็นท์พักตรงนั้นนะครับ โอ้โห นะ กลัวก็กลัว เพราะอะไรนะครับ ว่ายน้ำไม่แข็ง <laughs> ใช่ไหม กลัวบ้าง แต่พอเราอยู่กับไอ้สิ่งที่เรากลัวบ่อยๆเป็นไง อ๋อ ความกลัวมันอยู่ใกล้เราทุกวัน ทุกวันเรามองเห็นความกลัวทุกวันเนี่ย ความกลัวมันจะค่อยๆหายไป ใช่ไหม เขาเรียกว่าทำทั้งยิ่งกลัวนั่นแหละ ก็พายพายไปนะครับ จากไม่เป็นก็เริ่มเป็นแล้ว อ๋อ รู้แล้วว่าต้องพายตามน้ำ หรือบาง บางช่องทางเลยก็ต้องพายสวน สวนน้ำ เพราะว่าเราจะไปทางนี้ เราจะเลี้ยวไปทางนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องยอมรับธรรมดาของโลกให้ได้ก่อนว่า เราเป็นมนุษย์ ความสำเร็จกับความผิดหวังเนี่ย มันมาคู่กัน ความโชคดีกับความโชคร้ายเนี่ย มันมาคู่กันนะครับ อ่ะ ใช่ไหม ความทุกข์กับความสุขเนี่ย มันคู่กัน เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งตรงข้ามเนี่ย มันคู่กันใช่ไหม มันก็ช่วย ถ้าคุณเข้าใจตรงเนี้ย อย่างแรก เรื่องการปล่อยชีวิตไปตามกระแส กระแสของความสุขกระแสของความสำเร็จเนี่ยอย่าไปทวนชีวิตตัวเองมากนะทวนแบบทำให้ชีวิตยากอะทั้งที่รู้อยู่แล้วไปทางนี้มันโอเคมันสบายใช่ไหมแต่ไม่ใช่แบบว่าอยู่ในแบบ comfort zone นะโซนสบายครูก็เคยเป็นนะครับโอ้ไม่อยากไปทำอะไรเพิ่มเติมหรอกอยู่แค่นี้ฉันก็โอเคละสบายแล้วแต่ทำไมฉันต้องตะเกียกตะกายไปเรียนตรงนั้นเพิ่มไปเรียนรู้ตรงนั้นเพิ่มไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันแต่ว่าเราเรียนรู้ว่าเฮ้ยการพัฒนาศักยภาพมนุษย์เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเวลาเราเรียนรู้ทุกวันนะครับสม่ำเสมออย่างเงี้ยมันทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองได้จริงหรือเปล่าใช่ไหมเออครูเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าทุกครั้งที่เราเรียนรู้ทุกครั้งที่เราประสบอะไรก็แล้วแต่เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของเราเนี่ย ทำให้เราตื่นรู้ขึ้นในทุกวันทำให้เราเติบโตขึ้นในทุกๆวันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกนะครับถ้าคุณจะปล่อยวางความผิดหวังให้เร็วเพื่อให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จให้ได้คุณต้องปล่อยชีวิตของคุณน่ะไปตามกระแส ไม่ใช่กระแสของโลกนะ กระแสของความสุขกระแสในชีวิตของคุณน่ะคุณมองดูว่าเออมันไปทางเนี้ยแล้วมันจะโอเคคุณก็ลองปล่อยชีวิตให้ไปตามเนี้ยนะครับไหลไปตามลมไหลไปตามน้ำใช่ไหมไหลไปตามกระแสของความสุขของคุณน่ะที่คุณมีอ่ะใช่ไหมเอออย่าไปฝืนกระแสมันอย่าไปฝืนกระแสที่มันอยู่ข้างในใจของตัวเองอ่ะถ้าคุณเชื่อว่าเฮ้ย เปิดร้านกาแฟเหอะ เฮ้ยทำขนมครกขายเหอะ เฮ้ยทำขนมจีนขายเหอะ เฮ้ย ฉันรู้แล้วฉันถักอันเนี้ย สานอันเนี้ยเย็บผ้าอันเนี้ยลายเนี้ยสวยมากๆเวลาทำเป็นเดรสเป็นชุดขึ้นมาเนี่ยมีแต่คนมองเวลาฉันไปเดินตลาดทำไมฉันไม่ทำขายบ้างอะไรบ้างเฮ้ยไปตามกระแสไหมอะกระแสในความรู้สึกที่เรารักกระแสของความสามารถกระแสของความเชี่ยวชาญที่เรามีเนี่ยนะครับเราไหลไปตามนี้ได้ไหม เอออันแรก ปล่อยชีวิตไปตามกระแสใช่ไหมอันที่สองเนี่ยคุณต้องรู้ว่าทุกอย่างมันมีด้านตรงข้ามกันเสมอใช่ไหมถ้าคุณตอนเนี้ยคุณเศร้าคุณผิดหวังอยู่เนี่ยโอ้โหทำเต็มที่แล้ว Coach Johnny อยากถูกลอตเตอรี่บ้างอะไรบ้างทำไมยังไม่ถูกสักทีโอ้ยถ้าครูรู้ขนาดนั้นครูก็คงปังทุกงวดใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมีอะไร มีได้กับไม่ได้ใช่ไหมมีได้กับเสียใช่ไหม มีสำเร็จกับผิดหวังใช่ไหมกับไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้ว่าอ้อ ตอนเนี้ยฉันผิดหวังอยู่ อีกสักหน่อยเดี๋ยวมันสมหวังแน่นอน ใช่ไหมทุกอย่างมันมีด้านตรงข้ามเสมอถ้าตอนนี้ฉันเสียใจอยู่เฮ้ยฉันสามารถ สร้างให้ให้ความรู้สึกของฉันเนี่ย มีความรู้สึกตรงข้ามกับความเสียใจได้ไหมคือตอนนี้กำลังร้องไห้อยู่นะครับอยู่ดีก็ยิ้มหัวเราะขึ้นมาเออว่ะความทุกข์มันสอนเราเนาะเออว่ะความเจ็บปวดมันสอนเราเนาะสอนอะไรเราบ้างโอ้ นะนี่แหละที่เราไม่พิจารณาตัวเองนี่แหละที่เราเรียนรู้น้อยไปในตอนนี้นี่แหละที่เรายังไม่ตื่นรู้มากพอใจเรายังไม่แข็งแรงมากพอทำให้เรายอมรับคำด่าของใครบางคนมาหาเราเนี่ยไม่ได้เลยแค่เขาพูดเรานิดเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ตั้งใจด่าหรอกแต่เรามาตีความในด้านลบตลอดเลยว่า เขาด่าฉันเจ็บปวดจังเลยจริงๆเจตนาคนที่มาว่าคุณเนี่ย เขาอาจจะพูดแค่เตือนคุณให้คุณได้ตื่นรู้ก็ได้แต่ว่าคุณก็เก็บมาคิดเก็บมาเศร้าใช่ไหม เอาเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าใจของฉันยังไม่แข็งแรงพอ ฉันยังไม่เห็นความดีงามของคนที่มาว่าฉันมากพอว่าที่เขามาว่าฉันเนี่ยเพราะเขาอยากให้ฉันแข็งแรงให้ฉันตื่นรู้ให้ฉันได้เข้าใจว่าเฮ้ยมันต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองแบบไหนใช่ไหมนะครับเสร็จแล้วเราก็อะไรครับอ๋อ เข้าใจให้อภัยปล่อยวางใช่ไหมอันนี้ครูเคยบอกพวกเราไปแล้วนะครับทุกอย่างมันมีด้านตรงข้ามนะครับวิธีการปล่อยวางสองสิ่งนี้ นะครับสิ่งแรก นะปล่อยชีวิตของคุณไปตามกระแสอย่าไปฝืนนะครับแต่บางอย่างก็ต้องนะ อ่าเอาเป็นว่าอย่าไปฝืนความรู้สึกในใจของเราที่บอกว่าทำมันเนี้ยดีก็ลงมือทำไปเลยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยลงมือทำแบบเนี้ยมันดีนะทำไปเลยนะพูดกับตัวเองแบบเนี้ยนะบวกบวก มันทำให้ฉันดีขึ้นชีวิตฉันดีขึ้นเออดีนะใช่ไหมหรือว่าตื่นเช้ามานะครับออกกำลังกายเออมันรู้สึกว่ามันเฟรชนะมันดีจังเลยก็ทำแบบเนี้ยนะปล่อยไปตามกระแสของความสุขของตัวเองนะครับปล่อยชีวิตปล่อยความรู้สึกไปตามกระแสของความสุขนะแล้วคุณจะปล่อยวาง เรื่องต่างๆเนี่ยได้เร็วเพราะไม่ไปทวนมันใช่ไหมอันที่สอง พยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างมันมีด้านตรงข้าม นะความผิดหวังมี ด้านตรงข้ามมันคืออะไรพูดกับตัวเองเลยถ้าตอนนี้คุณรู้สึกทุกข์หรือว่ารู้สึกเศร้านะครับ รู้สึกผิดหวังเนี่ยถามตัวเองอย่างมีสตินิดนึงว่าด้านตรงข้าม ของเรื่องนี้คืออะไร ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันโชคไม่ดีจังเลย แล้วด้านตรงข้ามของความโชคไม่ดีคืออะไร ก็ความโชคดีไงใช่ไหมทำไมเราไม่นึกไม่ไปนึกหรือว่าไม่ไปพูดถึงความโชคดีแทนล่ะใช่ไหมครับเออนะครับหรืออะไรครับถ้าตอนนี้อะไรครับรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะนะครับต้องไปคุยกับลูกค้าต้องไปบอกนี้กับลูกต้องไปพูดเรื่องนี้กับลูกต้องไปบอกเรื่องนี้กับแฟนนะครับเฮ้ยความมั่นใจไม่มีเลยอะแล้วด้านตรงข้ามของความมั่นใจคืออะไรอะ ก็พูดก็ต้องมั่นใจไงใช่ไหมฉันต้องมีความมั่นใจในตัวเองแล้วฉันจะมีความมั่นใจในตัวเองได้ยังไง ก็นึกถึงความดีงามหรือว่าสิ่งที่ตัวเองทำแล้วทำให้ตัวเองมีความสำเร็จอะทำให้ตัวเองเคยสำเร็จขึ้นมาในชีวิตเนี่ยคุณเคยสำเร็จอะไรมาบ้างมันมีเยอะแยะจริงๆความสำเร็จในชีวิตของคุณมันมีเป็นร้อยเป็นพันเลยนะอย่าไปคิดว่าความสำเร็จต้องเป็นตัวเงิน อย่าไปคิดความสำเร็จต้องเป็นความร่ำรวยอย่างเดียวอย่าไปคิดว่าความสำเร็จต้องเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอย่างเดียวอย่าไปคิดว่าความสำเร็จต้องมีลูกต้องมีลูกเรียนเก่งๆมาเลี้ยงตัวเรามาเลี้ยงเราอีกทีนึงอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปอย่างนั้นนะความสำเร็จมันมีมากมายรอบตัวคุณอะนะแค่คุณตื่นเช้ามาได้ตามที่คุณตั้งใจไว้เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าสำเร็จไหม สำเร็จหนึ่ง แค่คุณตั้งใจว่าอ๋อวันนี้ฉันต้องซักผ้าใช่ไหมนะครับก็ซักผ้าให้เสร็จก็เสร็จแล้วเนี่ยก็สำเร็จหนึ่งใช่ไหมความสำเร็จเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบยิ่งใหญ่นะถ้าคุณนึกถึงความสำเร็จเล็กๆแบบนี้บ่อยๆ ความสำเร็จเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นกำลังขับเคลื่อนให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต่อไปได้ในอนาคตนะครับ ครูเคยพูดแล้วใช่ไหมจิตอยู่ที่ไหนพลังอยู่ที่นั่นจิตคิดเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้นเวลาคุณเอาจิตของคุณไปโฟกัสความสำเร็จเล็กๆทุกวัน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 เป็นไง ความสำเร็จเล็กๆเนี่ยมันจะขยาย มันทำให้คุณมีความมั่นใจทำให้คุณกล้าตัดสินใจทำให้คุณตัดสินใจที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองใช่ไหม ความสำเร็จเล็กๆเนี่ยไปโฟกัสมันแล้วมันก็จะขยายมันเหมือนกับความสุขอะ ถ้าคุณไปโฟกัสความสุขที่คุณมีอยู่ง่ายๆรอบตัวโอ้น้ำพริกกะปิกับปลาทูทอดโอ้โห แซ่บเวอร์กินข้าวได้สองจานเลยมันมีความสุขจังเลยแล้วได้กินกับคนที่เรารักอีกหรือว่ากินคนเดียวก็ได้มันก็แบบเธอก็ไม่ได้กินคนเดียวนะก็มีรูปนามต่างๆมากินด้วยหรือเปล่าหรือมาแอบมองดูอยู่ใช่ไหมเออนะคะ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเอาไว้นะครับสองข้อง่ายๆเลยปล่อยวางความผิดหวังให้เร็วนะครับใช้ชีวิตไปตามกระแสความสุขตามความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าทำสิ่งนี้แล้วมันดีทำสิ่งนี้แล้วมันเกิดประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็ต่อครอบครัวนะครับถูกไหมหรือว่าต่อคนรอบตัวก็ได้ สองนะครับเมื่อคุณมีความทุกข์อยู่หรือว่าความผิดหวังอยู่พยายามบอกตัวเองว่ามันมีด้านตรงข้ามใช่ไหมแล้วความผิดหวังเนี่ยความทุกข์เหล่านี้มันอยู่กับเราไม่นานหรอกมันเป็นเรื่องอะไรครับธรรมดาของโลกใช่ไหม ธรรมดาของโลกนะ ความทุกข์อยู่กับเราไม่นานนะครับ ความสุขก็อยู่กับเราไม่นานทุกอย่างมันอะไรคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปใช่ไหมทุกขังอนิจจังอนัตตาไม่มีอะไรอยู่กับเรานานนานหรอกนะครับความโชคดีก็อยู่กับเราไม่นานความโชคดีเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาปั๊บมันก็จบไป เดี๋ยวมันก็มีความโชคดีใหม่ๆเข้ามาอีกใช่ไหมมันจะจบไปทีละเรื่องทีละเรื่องหรืออาจจะเป็นเรื่องเดิมแหละแต่มันเกิดแล้วดับก็เป็นเรื่องเดิมซ้ำบางคนก็ถูกลอตเตอรี่ซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่ไหม บางคนก็โชคดีเรื่องอาหารการกินซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับอ่าเหมือนกับลูกศิษย์ครูคนหนึ่งครูแอดวันนี้ครูแอดมาไหมครับครูแอดอยู่จังหวัดพิษณุโลกใช่ไหมครับเมืองสองแคววันก่อนก็ส่ง ส่งเอ่อ ความสำเร็จมาให้ครูดูนะครับเกี่ยวกับการเป็น ครูเหมือนบุคลากรดีเด่นนะครับบุคลากรดีเด่นนะครับ ที่สอนเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับทำให้ เด็กนักเรียนได้รับความรู้อะนะครับอย่างอย่างดีเยี่ยมนะครับในสายงานที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยแล้วครูแอดก็บอกว่าเกี่ยวกับการฝึกใจของเราด้วย เกี่ยวกับการฝึกจิตเราด้วยแบบ Hypnotherapy นี่แหละแบบ NLP นี่แหละทำให้